เอาเลยครับสวัสดีผู้ชมนะครับผม vatanabe กลับมาพบกันอีกครั้งในนิยายวายเรื่องเกิดใหม่เป็นลูกชายซุปตาร์โดยคุณที่เขียน binoculars ตอนที่ 16 นะครับ ถ้าใครสนใจหนังสือหรือว่า E - Book ของนิยายเรื่องนี้ก็ลองติดต่อสอบถามคุณที่เขียนไปได้เลยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นไปฟังกันเลยครับ ตอน Plan ปิดเทอมใหญ่ครั้งแรกของน้องน่านมาถึงในสัปดาห์ต่อมา วันสุดท้ายของการไปโรงเรียนมีกิจกรรมกระชับความสัมพันธ์และรับประทานอาหารร่วมกันระหว่างเด็กๆ กับคุณครูประจำชั้นรวมถึงครูพี่เลี้ยงในแต่ละห้อง ผู้ปกครองของเด็กน้อยอนุบาลหนึ่งหลายสิบชีวิตเดินทางมาร่วมงานในวันนี้ด้วย ทางโรงเรียนก็อนุญาตให้เข้ามาในห้องเรียนเพื่อสังเกตการได้เป็นกรณีพิเศษ เหล่าคุณพ่อคุณแม่หลายท่านที่ไม่ติดธุระ จึงถอดรองเท้าเข้ามานั่งดูลูกหลานอยู่ด้านหลังสุดของห้อง ผู้กันมาเป็นตัวแทนของพินทุและมินตรา แน่นอนว่าถึงไม่ติดงานพระเอกหนุ่มก็ไม่สามารถมาด้วยตัวเองได้อยู่ดี ช่วงนี้ซีรีส์ใกล้ออกอากาศแล้ว นอกจากแผนการโปรโมทที่ค่อนข้างแน่น พินทุก็ต้องระวังตัวมากขึ้นด้วยเช่นกัน ส่วนยมนาที่ปกติพร้อมจะทิ้งงานมาหาน้องหน้าได้ทุกเมื่อ ก็วิดีโอคอลมาขอโทษเจ้าตัวเล็กเรียบร้อยตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว บอกว่าติดธุระกระทันหัน และสัญญาว่าอาทิตย์หน้าจะมารับน้องนาไปเที่ยวบ้านสวนด้วยตัวเอง
พี่ผู้
ฝรั่งน้อยในชุดนักเรียนร้องเรียกพี่ชายคนสนิททันทีที่เห็นอีกฝ่ายเดินเข้ามานั่งอยู่ด้านหลังของห้องเรียน ผมหยักศกสีน้ำตาลธรรมชาติสะบัดไปมาตามองศาการหมุนตัว เพราะความดีใจของน้องน่าน ผู้การต้องรีบเอานิ้วชี้แตะที่ริมฝีปากเป็นสัญญาณให้คนซุกซนนั่งลงบนเก้าอี้ และไม่ส่งเสียงดัง เขาน่าจะเป็นผู้ปกครองที่อายุน้อยที่สุดในห้องนี้ พ่อแม่ของเด็กคนอื่นเห็นคู่พี่ชายน้องชายทักทายกันก็อดยิ้มด้วยความเอ็นดูไม่ได้ กิจกรรมเริ่มต้นขึ้นด้วยการแจกสมุดพก ถึงจะได้ชื่อที่เป็นทางการ แต่เนื้อหาด้านในนั้นไม่ได้เน้นการจัดอันดับผลการเรียนแต่อย่างใด แค่บอกคะแนนสอบของแต่ละวิชาให้ทราบ แล้วรายงานพฤติกรรมตามความเห็นของคุณครูว่าเด็กๆแต่ละคนมีพัฒนาการในด้านต่างๆเป็นยังไงบ้าง พ่อแม่ผู้ปกครองจะได้เสริมสร้างได้ถูกจุด เพื่อเตรียมความพร้อมในการขึ้นชั้นอนุบาล2เด็กน้อยทั้ง 20 ชีวิตเอาสมุดพกวางไว้บนโต๊ะ แล้วร้องเพลงที่ชื่นชอบร่วมกับคุณครู จากนั้นก็เป็นการรับประทานของว่างแบบง่ายๆ ความวุ่นวายเกิดขึ้นเล็กน้อยเมื่อทุกคนต่างก็วิ่งแข่งกันเอาขนมไปแบ่งให้พ่อแม่ตัวเอง ที่นั่งยิ้มแย้มดูอยู่ด้านหลัง หนึ่งในนั้นคือเด็กชายนาวาที่วิ่งเร็วไม่แพ้ใคร มือขวากำขนมปังไส้หมูหยองไว้หนึ่งห่อ มือซ้ายถือนมกล่องเล็กเอาไว้แน่น ขาสั้นๆคู่นั้นวิ่งมาหาผู้กันด้วยความรักอย่างที่สุด ฮึบ ฮ่าฮ่าฮ่าจับได้แล้ว พี่เลี้ยงจำเป็นพ่วงตำแหน่งพี่ชายคนสนิท อ้าแขนรับก็นุ่มนิ่มเข้ามาในวงแขนผอมๆได้พอดิบพอดี ผู้การหอมหัวที่ชื้นเหงื่อของเด็กน้อยหนึ่งฟอด ตลอดหลายเดือนที่ผ่านมางานที่เขาไม่เคยคิดว่าจะได้ทำกลับมีคุณค่าต่อจิตใจมากจนประเมินไม่ได้ เด็กหนุ่มมีความสุขที่ได้อยู่ดูแลน้องด้านในทุกเรื่อง จนถึงวันที่เรียนจบอนุบาลหนึ่งอย่างราบรื่น หัวใจดวงน้อยรู้สึกตื้นตันจนอธิบายไม่ถูก
พี่ผู้ขนมครับ
ขอบคุณครับ ป้อนพี่หน่อยได้ไหม
ก็ได้นั่นป้อนนะ
แม้จะไม่เข้าใจว่าพี่ผู้โตขนาดนี้แล้วทำไมไม่กินเอง แต่ฝรั่งน้อยก็ยื่นขนมปังเข้าปากพี่ชายอย่างว่าง่าย สลับกับส่งกล่องนมให้ดื่มจนของอร่อยหมดเกลี้ยงทุกอย่าง กลับบ้านเลยไหม เอาสมุดพกไปให้ป้าปิงดูตอนเย็นกัน
โอเคครับ แต่ว่า
มีอะไรแหละครับ
ขอแวะซื้อไอติมด้วยได้เปล่าครับ
ได้อยู่แล้วปะไปสวัสดีคุณครูกันก่อนเนาะ เย็นวันนั้นมีนตรามาส่งพินทุประมาณ1 ทุ่ม ผู้จัดการสาวไม่ได้รั้งรออยู่นานนัก เพราะใกล้เวลาเข้านอนของน้องน่านตอน2 ทุ่มแล้ว
อาร์ตี้จะกลับแล้วเหรอครับ
ใช่แล้วครับ ก็ถึงเวลานอนของน้องน่านแล้วนี่นา
น่าอยากเล่นน่ะ ยังไม่อยากนอนเลย
ช่วงหลังการถ่ายทำซีรีส์และการเตรียมแผนโปรโมทค่อนข้างหนักหน่วง นานๆทีทุกคนจะมาพร้อมหน้ากันแบบนี้ เจ้าตัวเล็กเลยเกิดอาการงองแงไม่อยากให้ใครรีบกลับบ้านเลยสักคน
โธ่ลูกเอ๋ยไม่งอแงนะ อาร์ตี้ไม่อยากให้หนูนอนดึก
พรุ่งนี้ค่อยนอนเยอะๆก็ได้ ได้ปิดเทอมแล้ว
เออ หลานป้าฉลาดมาก แต่มันชดเชยกันไม่ได้นะครับ
พินทุส่ายหน้าให้กับความเจ้าเล่ห์ของเด็กน้อย ร่างสูงเห็นน้องชายคนเล็กเอามือซ้ายขวาจับกางเกงมินตราและผู้การไว้คนละข้างก็อดขำไม่ได้ ชายหนุ่มก้มลงไปอุ้มน้องน่านขึ้นมาแล้วเดินถอยหลังส่งสัญญาณให้อาร์ตี้กับคุณพี่เลี้ยงรีบหนีกลับบ้านไป
แม่ไม่เอา พี่พ่ออาร์ตี้ไม่กลับบ้าน
หืม ไม่อยากอยู่กับป๊าป๊าเหรอ
อยากครับ
งั้นก็ให้คนอื่นเขาได้กลับบ้านไปพักผ่อนบ้างสิ เราไปแช่อ่างกันดีไหม
ก็ได้ ใช้ได้กี่นาที
ต่อรองเก่งจริงนะเราเนี่ย ให้นานกว่าปกติ10 นาทีพอนะครับ
เอ๊ะบ๊ายบายอาร์ตี้บ๊ายบายพี่ผู้
พอโดนหลอกล่อด้วยการแช่อ่างที่เจ้าตัวชื่นชอบนั้น เด็กน้อยก็ลืมเรื่องอื่นทันที มินตรากับผู้การแซงทำหน้าเศร้าที่ถูกลืมแต่ก็หัวเราะให้กับความใส่ซื่อของน้องน่าน โบกมือลาสองหนุ่มชลาธารแล้วออกจากคอนโดไปพร้อมกัน ลงอ่างอาบน้ำในคอนโด ขนาดหนึ่งห้องนอนไม่ได้กว้างมากนัก หากน้องน่านลงไปคนเดียวคงไม่น่าสักเท่าไหร่ แต่พอพินทุที่สูง180กว่าลงไปด้วยอีกคน สภาพการจราจรในอ่างถือได้ว่าติดขัดเลย นาวาตัวน้อยปีนขึ้นมานั่งบนพุงแข็งๆของป้าปิง เจ้าตัวเล็กชอบเอาเรือลำจิ๋วมาไถบนช่องสี่เหลี่ยมทั้งหก ความภาคภูมิใจจากการออกกำลังกายของพินทุกลายเป็นพื้นที่สำหรับจอดเรือ และรถตามแต่จินตนาการของน้องด้าน
น่าอยากมีพุงแบบนี้บ้าง
นิ้วป้อมตบลงที่พุงกลมๆของตัวเองเบาๆ เด็กน้อยยังไม่เข้าใจว่าทำไมพุงป๊าม้าถึงแตกต่างจากตัวเองมากขนาดนี้ ถึงจะมีช่องให้จอดเรือจิ๋วได้ แต่ก็ไม่เห็นมีความนุ่มนิ่มเลยสักนิด อีกหน่อยโตเป็นผู้ใหญ่ก็มีได้ครับ ต้องออกกำลังกายเยอะๆด้วยนะ
ท่านยมมีแบบปะปิงหรือเปล่า
ก็ น่าจะมีละมั้ง ตอนไปอยู่บ้านสวนน้องน่าเราไปขอดูสิ
โอเคปะปิงกับพี่ผู้ไปด้วยกันนะ
พี่ผู้จะไปด้วยแน่นอน แต่ป๊าป๊าไปกับน้องไม่ได้ครับ อย่าเพิ่งเบะสิฮึบก่อนเร็ว
ไม่เอา นั่นไม่ไปแล้ว
เจ้าตัวเล็กกวาดของเล่นลงจากพุงคนตัวโตจนหมด สองขาถีบตัวเองในน้ำเลื่อนขึ้นไปกอดคอพินทูไว้แน่น ชายหนุ่มตัดสินใจจะบอกน้องน่าเรื่องการไปอยู่บ้านสวนช่วงปิดเทอมในวันนี้ ไม่คิดว่ายังไม่ทันไรน้องชายก็งอแงซะแล้ว มือหนาตบเบาๆบนก้นนุ่ม ปลอบประโลมเด็กน้อยให้คลายความเศร้าหมองลง ป๊าป๊าต้องทำงาน งานยุ่งมากๆเลยครับ
อยากให้ป้าปิงไปด้วย
โอ้ไม่ร้องนะครับ
ไปด้วยกันนะ น่าคิดถึงอะ
เอาอย่างนี้ไหม น้องน่าเด็กดี ไปอยู่กับพี่ยมพี่ผู้ก่อนได้ไหมครับ ถ้าวันไหนป๊าป๊าว่างจะรีบบินไปหาเลย
จริงนะ
จริงครับสัญญาลูกผู้ชายอ่ะมานี่ มาเกี่ยวก้อยกัน นิ้วก้อยจิ๋วค่อยๆยื่นออกไปเกี่ยวกับนิ้วก้อยใหญ่ของพินทุ โชคดีที่บ้านเกิดของพวกเขาเป็นจังหวัดชายเกาะฝั่งตะวันออกที่ไกลจากกรุงเทพ มากพอที่จะมีสนามบินเล็กๆของเอกชนอยู่แห่งหนึ่ง แม้คนส่วนใหญ่จะนิยมขับรถไปมากกว่า เพราะค่าตั๋วเครื่องบินค่อนข้างแพง แต่ถึงตอนนี้ชายหนุ่มรู้สึกดีใจเป็นอย่างมากที่มีวิธีการเดินทางแบบอื่นให้น้องหน้านอกจากการนั่งรถส่วนตัว ลำบากนิดเดียวตอนไปถึงที่นู่น ถึงยังไงก็ต้องนั่งรถของยมนาจากสนามบินไปที่บ้านสวน แต่ก็แค่ไม่กี่กิโลเมตรเท่านั้น หวังว่าน้องหน้าจะอดทนได้เหมือนเมื่อปีก่อนที่บินมาอยู่กรุงเทพนะ อาทิตย์หน้าน้องคนกลางของเขาจะบินมารับพวกเด็กเล็กเด็กโตไปที่บ้านสวนด้วยตัวเอง ถึงจะวางใจได้แต่ลึกๆแล้วพินทุรู้สึกเสียใจที่ไม่สามารถไปไหนมาไหนกับน้องน่านได้เลย การปรากฏตัวที่สนามบินโดดเด่นเกินไป ตราบใดที่เจ้าตัวเล็กยังนั่งรถส่วนตัวไม่ได้ ทุกอย่างก็ดูยากไปหมด หวังว่าสิ่งที่หลวงตาแนะนำจะทำให้น้องคนเล็กของเขาดีขึ้นได้ในเร็ววัน ไอยม ฝากน้องน่านกับผู้การด้วยนะ เช้าวันรุ่งขึ้นหลังจากผู้การมาอยู่เป็นเพื่อนน้องน่าเรียบร้อยแล้ว พินทูก็รีบเข้าไปที่บริษัทพร้อมกับมินตรา วันนี้ทั้งสองบริษัทจะมีประชุมทีมงานผู้ผลิตและฝ่ายการตลาดของซีรีส์เรื่องรักกันไม่ได้ ร่วมกันอีกครั้งเพื่อเตรียมงานแถลงข่าวและเปิดตัว Official Trailer ในสัปดาห์หน้า ระหว่างที่เราทุกคนมาพร้อมกันในห้องประชุม มินตราก็ดึงตัวเด็กในสังกัดออกมาข้างนอกเพื่อคุยธุระสำคัญก่อน
ปิง
ครับพี่ ทำไมต้องมาคุยตรงนี้เนี่ย
ก็เรื่องน้องน่าน จะคุยในห้องประชุมได้ยังไงอะ
อ๋อ โอเค โอเค ว่าไงครับ
เรื่องคิวพบจิตแพทย์เด็กนะ พี่โทรไปถามมาให้แล้วนะ
เหตุผลที่พินทุยังไม่ส่งน้องน่านไปบ้านสวนทันทีที่ปิดเทอมเพราะใกล้ถึงคิวพบคุณหมอที่ลงไปล่วงหน้าตั้งแต่3 เดือนก่อนแล้ว ถึงยังไงเขาก็อยากลองพาน้องชายไปพบจิตแพทย์เด็กก่อนพบหลวงตาสักครั้ง อยากใช้วิทยาศาสตร์ควบคู่ไปกับศาสตร์อื่นๆในการรักษา แต่พอถึงเวลานั้นขึ้นมาจริงๆ ด้วยสถานะและสถานการณ์ทางอาชีพในตอนนี้ ชายหนุ่มไม่สามารถพาน้องน่านไปด้วยตัวเองได้แน่นอน จึงขอให้มินตราลองโทรสอบถามโรงพยาบาลว่า สามารถให้คนอื่นพาไปตรวจแทนได้หรือไม่
คุณพยาบาลบอกว่าไม่ได้ ถ้าพ่อแม่แท้ๆมาไม่ได้เพราะอยู่เมืองนอก คนที่เลี้ยงและใกล้ชิดกับเด็กมากที่สุดก็ต้องมาแทน
พี่มิน ผม
ปิง พี่เข้าใจนะ แต่พี่คงอนุญาตไม่ได้ โรงพยาบาลใหญ่ขนาดนั้น ทั้งเจ้าหน้าที่ หมอพยาบาล ไหนจะคนไข้ ญาติคนไข้อีกตั้งเยอะ พี่ให้เราเสี่ยงตอนนี้ไม่ได้จริงๆ
ผมนะ เฮ้ย ทำไมต้องเป็นแบบนี้ด้วยวะ
ใจเย็นๆปิง ใจเย็นนะ
โชคดีที่ตรงนี้เป็นมุมอับเสียงที่เกลี้ยกล่อมผิดปกติของพระเอกหนุ่มจึงไม่ถูกใครได้ยินเข้า มินตราลูบหลังปลอบใจเด็กตัวเองเบาๆ เธอเองก็ลำบากใจไม่แพ้กัน น้องน่าสำคัญกับเธอไม่แพ้ใคร เพียงแต่ทุกอย่างในตอนนี้เกิดขึ้นผิดที่ผิดเวลาไปหมด โปรเจกต์ซีรีส์ที่บริษัทลงทุนไปมหาศาลจะผิดพลาดไม่ได้ แค่เรื่องแอนตี้แฟนกับดาราเสียสติอย่างแสงก็สั่นคลอนกับความเชื่อมั่นของสปอนเซอร์ได้มากพอแล้ว ถ้าน้องน่านไปหาหมอกับพี่มีนและพู่กัน แบบนี้ได้ไหมครับ
ได้ แต่คุณพยาบาลบอกว่า คุณหมอจะประเมินได้แค่ตัวเด็กก่อน มีการซักประวัติ พูดคุยง่ายๆเบื้องต้น และทดสอบอะไรนิดหน่อย แต่คราวหน้าต้องมีผู้ปกครองมาด้วย ไม่เหมือนจิตเวชผู้ใหญ่ ถึงยังไงคนเลี้ยงเด็กก็ต้องมา เพราะปัญหามันอาจจะเกี่ยวข้องกับการเลี้ยงดูภายในครอบครัว
คราวหน้าคือเมื่อไหร่ครับพี่
เร็วขึ้นนิดนึง2 เดือน
นี่เร็วแล้วเหรอ
นี่แหละ ความจริงของประเทศที่ขาดแคลนจิตแพทย์ พี่มินคะพี่มิน
จู่ๆผู้ช่วยคนสนิทของมินตราก็วิ่งหน้าตั้งมาจากไหนไม่รู้ ในมือของหญิงสาวมีซองสีน้ำตาลขนาด A4 ถือติดมาด้วย ไม่รู้ทำไมลางสังหรณ์ของผู้จัดการมืออาชีพเตือนเธอว่า สิ่งที่อยู่ในซองไม่น่าใช่เรื่องดี
ว่าไงส้ม มีอะไร มีคนส่งซองนี่มาที่แผนกเราค่ะ บอกว่าฝากให้คุณปิงค่ะ
ของผมเหรอ ขอบคุณนะครับ
ปิงเดี๋ยวก่อน ขอพี่ดูหน่อย ขอบใจมากนะส้ม มีอะไรก็ไปทำเถอะนะ ค่ะพี่
รอจนผู้ช่วยสาวเดินหายไปจากสายตาเรียบร้อย มีตราจึงหยิบซองสีน้ำตาลมาเปิดดูข้างใน วินาทีที่พบว่าของในนั้นคืออะไร เธอก็เงยหน้าขึ้นมองพินทุเขม็ง บรรยากาศรอบข้างตึงเครียดขึ้นมาทันที พระเอกหนุ่มรีบแย่งซองมาจากมือผู้จัดการตัวเองเพื่อเปิดดูสิ่งที่อยู่ในนั้นบ้าง เชี่ย รูปภาพหลายสิบรูปอัดแน่นอยู่ในซองนี้ ทั้งหมดล้วนเป็นรูปของคนสามคน รูปคู่บ้าง รูปหมู่บ้าง ต่างอิริยาบถและสถานที่แต่คุณภาพรูปคมชัด มองปราดเดียวก็รู้ว่าคือรูปของเขา ผู้กันและน้องนาฏเอาแล้วก็จบไปแล้วสำหรับตอนที่ 16 นะครับ
ใครมาแอบถ่ายวะ เฮ้ย ละเมิดสิทธิส่วนบุคคลแล้วเนี่ย
เฮ้ยยังไงก็ถ้าอยากรู้ว่าใครถ่ายก็ลองติดตามตอนหน้านะครับ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้คุณได้เขียน binoculars ด้วยนะครับ เข้าไปคอมเมนต์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณได้เขียนกันด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ vatanabe ด้วยนะครับ ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะจะแมว สวัสดีครับ ผม vatanabe ซักผ้ายัง
ยัง
กินข้าวยัง
ยัง
อาบน้ำยัง
ยัง
จะนอนยัง
ยัง
ดูคลิปยัง
ยัง
กดไลค์ยัง
ยัง
กด sub ยัง
ยัง
กดดิ่งยัง
ยัง
จะกดยัง
ยัง
เออไม่ต้องกด